สวัสดีครับ Last Shelter Survival วันนี้เราจะมาสุ่ม บัตรทองกันนะครับ Gold Ticket อันนี้ก็ทำกิจเอากิจรัดไปด้วย กดบัตรคูณ สุ่มบัตรทองรอบนี้เป็นของ กุหลาบดำกับกินจุที่เป็นฮีโร่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ จริงๆแล้วก็ ยังไม่มีเยอะเลยขาดอีกเยอะ ก็ออกตัวไหนก็ได้อะขอให้มันได้ง่ายๆอะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่บัตร ซีซั่นสามก่อนแล้วกัน ขอกดซีซั่นสามประเดิมไปก่อน ปึ้งโอ้โห จะได้สักตัวไหมเนี่ยมีสามสิบใบเนาะ เออ หืม ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเฮ้ยส้มเฮ้ยโอ้โหยามรุ่งอรุณ ยามรุ่งอรุณตอนนี้ดึกแล้วนะ ไม่รุ่งอรุณแล้วตอนนี้อืม อืมพับพับ โอ้โห เชี่ยวชาญ นะ หมดละสามสิบใบ ก็ยังดีที่ได้ส้มนะ ก็ยังดีอยู่นะมากดต่อ เฮ้ยโอ้เมื่อกี้กดผิด กดผิดตู้ กดตู้ธรรมดาไป อ่ากดแบบธรรมดาไป อืมไม่เชี่ยวชาญ เออ เนี่ยนะไปเราไปดูตู้เนี่ยมาดูตู้กุหลาบกันดีกว่า ต้องตู้นี้สิ มา อืม โถ ไม่ส้มเลย ทองส้มทองทองส้มส้มทอง ปั๊บอืม อือฮึ ส้มไอ้โอ้โห เชี่ยวชาญ เฮ้อ ไงอะ จะมาไม่มา ปึ๊บ ปึ๊บ ครับส้มส้มไหม โอ้แค่ลุ้นส้มก็ยังลำบากเลย ม่วงตัวเดียวโอ้โห แจ่มเลย ปั๊บ โอ้โห ม่วงตัวเดียว อีกแล้วครับท่าน ใบไม้ก็สี่ร้อยกว่าแล้วนะ เฮ้ยส้ม เชี่ยวชาญ รอ ใบไม้หกร้อยหกสิบแล้ว อืม รอบ ครบพันแน่เลยว่าแบบนี้ไอชุมาละส้มเชี่ยวชาญ โอ้โห เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ครบพันแน่เลยว่าแบบนี้ โอ้ พับ ปึ้ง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 ชุบ ชุบเฮ้อโอ้สเวน โอ้โห ครบพันมาเมื่อกี้ครบพันใช่ไหม อ่ะ โอ้ ปั๊บ อ่า เมื่อกี้ใบไม้ครบพันนะถึงจะได้ ฮีโร่เอ็ก รอบนี้จะครบพันอีกไหมเนี่ยปั๊บปุ๊บปุ๊บชิบ ปั๊บ เฮ้ยมาแล้วส้มโอ้โหยามรุ่งอรุณ เอาไว้เปิดตอนเช้านี่ถ้าเป็นยามรุ่งอรุณน่ะโอ้โห ปึ้ง มา มาไหมมาไหมอืม ส้มสองเฮ้ยไม่ใช่ม่วงสอง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ใบไม้โอ้โห โอ้อันนี้ม่วงสี่สามตัวสี่ตัวห้าตัว โอ้ เอายังไงก็ยังดีนะ ม่วงห้าตัว ใบไม้หกร้อยเจ็ด มาดิมาดิส้มส้มมาดิโอ้โหพ่อค้า พับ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 อืมโอ้โห ม่วงสาม อ่ะแปดร้อยสามสิบห้าใบ ใบไม้โอ้ย ฮึบโอ้โหไอ้กุหลาบโอ้โหว้าวว้าวว้าวกุหลาบมาแล้วหนึ่งตัว โอ้ส้มม่วงสี่ ก็โอเคนะจัดไปขออีกตัวนี้ตืมปั๊บปั๊บ อืม ใบใบไม้ไม่แน่ใจว่าเต็มหรือเปล่านะเมื่อกี้อะ ถึงจะได้เอ็กอะ กุหลาบ วะโอ้โห แต่ว่ามัน เฉียดเฉียดแปดร้อยเก้าร้อยนะกว่าจะได้ น่าจะได้จนเต็มอ่ะ ใบไม้อ่ะภาพหุบมาแล้ว X O Crusher ไอ โอเคเลย Crusher แต่มีตัวเดียวนะ เอามาเปิด skill สองเอาไว้ ตี ตีที่ดินไว้นะ เออเปิด skill สองก็ตีที่ดินสบายแล้ว Crusher มา ต่อไปน่าจะได้อีก สักสองตัวนะ พับ พับอย่างน้อยๆต้องได้สองตัว พึ่ง มาไหมมาไหมมาแล้วครับยามรุ่ง อ๋อ พับปับ เออ โหยามรุ่งอีกแล้ว โอ้ ใบไม้หกร้อยแปดสิบ ปั๊บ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  ม่วงหนึ่งม่วงสองตัว ฮึบเฮ้ยสองตัว โอ้โห สองตัวก็จริงแต่เป็น ฮีโร่โบราณโบราณ ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ยสองตัว โอ้โหยามรุ่งสองตัวเลย โอ้โห ใบไม้แปดร้อยสี่สิบแปด ภาค อันนี้น่าจะได้แล้วนะตึก เนี่ยตัวอะไรมาโอ้โหยามรุ่ง โอ้โห แปดร้อยเจ็ดสิบอ่ะ ทำไมมันได้ขึ้นน้อยจังอ่ะ เออ รอบนี้น่าจะได้แล้วนะปั๊บปึ๊บปึ๊บมาไหมโอ้ยไม่มาโหเก้าร้อยหกสิบสอง โห ขึ้นใบไม้ขึ้นน้อยมาก ปั๊บมาแล้วเนี่ยตัวนี้อะไรแค่นั้นแหละโอ้โหเออช่างซ่อม ช่างซ่อมเครื่องว้า มันน่าจะได้อีกสักตัวหนึ่งนะตอนนี้ เหลือเก้าสิบใบ พึ่ง ฟับ โห สุ่มเสี่ยงเนี่ยเก้าสิบใบอาจจะได้สักตัวหนึ่ง ถ้าดวงไม่ดีเลยก็อาจจะไม่ได้นะเนี่ย อืม มา พับปั๊บ ปึ้งโอ้โห ไทคูนพ่อค้าอาวุธ นะ ป้าบ ปึ้งมาไหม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 สโอสเวน อือหือแย่เลยสเวน สองตัว นะปั๊บปั๊บ ปึ้ง ม่วง อืม ปัง ใบไม้ ใบไม้มีเท่าไหร่ใบไม้มีสามร้อยกว่า ภาพ ภาพภาพภาพเฮ้ยสองตัวโอ้โห พ่อค้าอาวุธกับเชี่ยวชาญเอ้า เมื่อกี้เราได้สเวนไปสเวนไปแล้วเราก็น่าจะหยุดแล้วนะเหลือหกสิบ เหลือเท่าไหร่วะกี้หกสิบหรือห้าสิบใบอ่ะ โอ้โหเหลือหกสิบห้าสิบใบไม่น่ากดเพิ่มเลย อ่ะไหนๆก็มาละ กด เสียงเอาให้มันได้ปั๊บมาไหม เพิ่มโอ้ยามรุ่งอรุณ โอ้โหนี่ ถ้ารอบนี้ไม่ได้นี่ก็ใบไม้ก็ไม่ไม่เต็มด้วยโอ้โหมาไหมมาไหมเอ้ยมาเอ้ยสองตัวโอ้โห เทพความตายกับยามรุ่งอรุณ หมดแล้วอ่ะใบไม้ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบเองอ่ะ โอ้ถ้ามีสัก ยี่สิบใบนะ เสียดายจัง อ่า แย่เลยเนี่ย อืม ทำไงเนี่ย เสียดายอ่ะ ถ้ามีสักยี่สิบใบก็ได้ชัวร์ๆละ อ่ะ มากดอันนี้เล่นดีกว่าปั๊บโอ้โหวาคิลี่ วาลคิลี่ นี่ใบหนึ่ง อืมปั๊บ ไถ่ถอนดีกว่าอยากได้ไถ่ถอนอ่ะ ขอไถ่ถอนแล้วกันตัวนี้ อืม ปั๊บ โอ้โหนักบวชหญิง ไปหมดแล้ว คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ